เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการสั่งเครื่องเล่นเกม ANBERNIC RG405M ตัวนี้ราคาจะสูงกว่ารุ่น RG505 แต่ผมมีความสงสัยมันดีกว่ายังไง ฉะนั้นเราต้องสั่งนะครับทุกคน และวันนี้มี flash sale เหมือนเดิม ได้ flash sale อีกแล้วไปดูกัน จอของรุ่นนี้จะเป็นอัตราส่วน 4:3 ซึ่งหมายความว่าเวลาเล่นเกมมันก็จะเห็นเป็นเต็มจอไง ก็อาจจะรู้สึกมี feeling อีกแบบนึง feel มันจะเหมือนกับว่าทีวีสมัยก่อนที่มีอัตราส่วน 4:3 นะครับ มันไม่ได้แบบว่าเลนส์วายอะไรแบบนี้นะ และตัวนี้ที่ผมดูข้อมูลมาตัว body ของเขาเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่พลาสติก ตัวนี้ใช้ chipset Unisoc Tiger T618 แรม4 กิก ROM 128 กิก ขนาดหน้าจอ 4 นิ้ว จอเป็น IPS Touch Screen นะครับ อัตราส่วนของหน้าจอ 640 คูณ 480 เป็นอัตราส่วนแบบ 4:3 นะครับทุกคน ตัวนี้แบต 4,500 มิลลิแอมเป็นแบบโพลิเมอร์ลิเธียมไอออน แล้วก็รองรับเกมคอนโซลเยอะมากหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็น่าจะครบแหละเท่าที่ดูรวมๆนะ อันนี้เขาบอกว่าวัสดุอลูมิเนียมอลลอยแรม4 กิก พื้นที่เก็บข้อมูล 128 กิก ตัวนี้ระบบปฏิบัติการเป็น Android 12 ก็คือเราสามารถลงเกมของ Android ได้โดยผ่าน Play Store ถ้าได้เครื่องเดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูอีกที อันนี้ก็คือรายชื่อเกมคอนโซลที่เขารองรับนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทำไมสนใจรุ่นนี้ มีท่านผู้ชมพิมพ์มาหานะครับว่าอยากให้ช่วยรีวิวรุ่นนี้ ซึ่งตรงใจกับผมพอดี เครื่องเปล่าแบบไม่มีเมมก็จะราคาถูกหน่อย ถ้าใครมีความสามารถในการโหลดเกมหาเกมมาใส่ได้ จัดไปแบบนี้ราคาถูกที่สุดคุ้มที่สุด แต่ถ้าใครเป็นแบบผมเนี่ย ซึ่งแบบไม่ค่อยมีเวลามาโหลดหรือว่าไม่อยากยุ่งยากก็ซื้อแบบที่มีเกมไป เขาก็จะมีให้เลือกแบบ 64 กิก 128 กิก 256 กิก ซึ่ง 256 กิก เกมจะเยอะมาก อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ถ้าเรามีเกมที่เราอยากเล่น เราลองสอบถามกับทางร้านดูนะครับว่าเขามีเกมที่เราต้องการหรือเปล่า แบบว่าผมอยากได้เกมนี้เครื่องที่สั่งเนี่ยเพิ่มเกมนี้ให้ผมได้ไหม อันนี้ลองสอบถามดูนะครับ ในส่วนของถ้าใครอยากจะลองโหลดเกมมาด้วยตัวเอง ในเพจของเขาก็มีวิธีสอนอยู่นะ วิธีสอนโหลดเกมมาลง ใครมีเวลาก็ลองกดเข้าไปดูได้ อันนี้ผมสั่งสินค้ามาจากร้าน Gadget Door นะ นี่เปิดให้ดูเลย ร้านเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะอันนี้เราอุ่นใจเลยนะว่าเราได้สินค้าของแท้ อันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน การที่เราซื้อสินค้าจากในไทยเนี่ยหรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายในไทย ข้อดีคือมีประกันนะครับ การรับประกันคุณภาพของแท้ 100% มั่นใจบริการจัดส่งรวดเร็ว มีศูนย์บริการในไทยรับประกัน 1 ปี บริการหลังการขายเปลี่ยนสินค้าได้ภายใน 7 วัน เขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ นานานะครับ อันนี้ลองกดเข้าไปอ่านดูก่อนได้นะซึ่งเท่าที่ผมใช้งานมาหรือซื้อสินค้าจากทางร้านเขาก็ยังไม่เจอปัญหานะ ร้านเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยตอบแชทแก้ปัญหาให้เราด้วยนะ ถ้าใครอยากจะได้ราคาดีๆ ก็อาจจะรอช่วงวันที่ 7 เดือน 7 8 เดือน 8 อะไรประมาณนี้ ราคาดีแน่นอน แล้วก็เราสามารถใช้โค้ดส่วนลดของ Shopee หรือ Lazada ถ้าเราได้ส่วนลดของแพลตฟอร์ม มารวมกับส่วนลดของทางร้าน ก็ทำให้เราได้ราคาที่ถูก โอเค อันนี้ผมก็แนะนำคร่าวๆ ก็มาดูที่เครื่องเล่นเกม anbernic กันต่อนะ สีที่ผมจะเลือกเป็นสี grey ถ้าเครื่องเปล่าราคาจะอยู่ที่ 6,299 บาท ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะสั่งเป็นเพิ่มเมม 256 กิกนะครับ ที่เขาบอกว่าเกมมากกว่า 11,000 เกมอ่ะ ก็เดี๋ยวผมกดเพิ่มสินค้าในตะกร้า แล้วก็เดี๋ยวมากดสั่งซื้อในมือถือเหมือนเดิม เพราะว่าสั่งซื้อในมือถือจะสามารถใช้โค้ดส่วนลดได้เยอะกว่า แล้วก็ได้ราคาที่ถูกกว่า ตอนนี้อยู่ที่หน้าของ Shopee นะ ผมเข้ามาปุ๊บ ก็คือตอนนี้จะมีโค้ดส่วนลดของทางร้าน 3% ก็จะได้ลดอีก 213 บาท ค่าจัดส่ง 37 บาท ตอนนี้ราคาที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ 6,923 บาท มีส่วนลดของ Shopee อีก 250 ตอนนี้ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 6,673 บาท แล้วก็ผมมี coin อีก 242 บาท กดไป ตอนนี้ครบเลยนะครับ รวมส่วนลดที่ผมได้ลดนะ โค้ดส่วนลดของทางร้าน 3% โค้ดส่วนลดของ Shopee อีก 250 บาท แล้วก็ผมมี coin อีก 242 บาท รวมที่ผมต้องจ่ายทั้งหมดบวกค่าขนส่ง 6,431 บาท สรุปราคาที่ผมจะต้องชำระ 6,431 บาท ตอนนี้ก็สั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผมได้รับสินค้าแล้วจะมารีบรีวิวให้ทุกคนดูว่าไอ้เจ้าตัว RG405M เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าใครสนใจสินค้าลองกดเข้าไปดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ลองกดเข้าไปดูก่อนว่าช่วงนี้ราคาเท่าไหร่ราคาดีไหม ลองกดเข้าไปดูได้ หรือว่าถ้าใครมีเกมที่เราสนใจอยากจะลองเล่น ก็ลองพิมพ์สอบถามกับทางร้านดูนะครับ เผื่อมีเกมที่เราอยากจะเล่น แล้วก็ทางร้านเขาสามารถลงให้ได้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าได้สินค้าเมื่อไหร่นะ จะรีบมารีวิวให้ทุกคนดู รอรับชมด้วยนะ ANBERNIC RG405M สุดยอดเกมคอนโซลพกพา จากร้าน Gadget Door <laughs> จังหวะรีวิวบ่อยๆนี้ ร้านต้องส่งของมาให้แล้วแหละ